ซีรีส์ไข่มุกเคียงบัลลังก์ Novoland Pearl Eclipse สองพันยี่สิบเอ็ด ขอบคุณผู้ฟังทุกคนที่รับฟังรีวิวช่อง The Series Movie Review ไม่พลาดรีวิวใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ใต้คลิปวิดีโอได้เลย ไข่มุกเคียงบัลลังก์ซีรีส์ฟอร์มยักษ์แห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในที่สุดก็ฉายแล้ว หลังจากที่ปล่อยให้แฟนๆ รอคอยมาตั้งแต่ปีที่แล้ว และก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลย นำทัพด้วยสามนักแสดงยอดฝีมือ หยางมี่เฉินเหว่ยถิง และสวีไคเฉิงใครที่ชอบแนวดราม่า เนื้อเรื่องเข้มข้นห้ามพลาดเลย นักแสดงนำมีใครบ้าง มารับฟังกันเลย หยางมี่รับบทฟางไห่ซื่อ จากเด็กสาวชาวประมงกลายเป็นคุณชายน้อย มีฐานะเป็นบุตรบุญธรรม และลูกศิษย์ของฟางจูชายที่ช่วยชีวิตนางไว้ เฉินเหว่ยถิงรับบทฟางจูผู้บัญชาการหน่วยองครักษ์ลับของฮ่องเต้แคว้นต้าเจิง เจ้าสำนักจี้เฟิง มีสัญญาเลือดคือ เขาจะไม่มีบุตรและภรรยา ทำให้เขารับบุตรบุญธรรมสองคน คือคุณชายใหญ่จังอิง และคุณชายน้อยไห่ซื่อ สวีไคเฉิงรับบทฉู่จ้งซาวี่ฮ่องเต้แคว้นต้าเจิง สูญเสียฮองเฮาอันเป็นที่รัก ทำให้สภาวะอารมณ์เขาไม่คงที่ สร้างความลำบากให้เหล่าข้ารับใช้ไม่น้อย เฉินเสี่ยวหยุนรับบทองค์หญิงถีหลันแคว้นจู้เหนียน ต้องแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์กับฮ่องเต้แคว้นต้าเจิง กลายเป็นซูหลงเฟย เรื่องราวของไข่มุกเคียงบัลลังก์ Novoland Pearl Eclipse สองพันยี่สิบเอ็ด เนื่องจากราชสำนักต้าเจิง บังคับให้ส่งบรรณาการเป็นไข่มุก พ่อของไห่ซื่อจึงพาไห่ซื่อไปหาไข่มุกจากน้ำตานางเงือกในท้องทะเล เป็นเหตุให้พ่อของนางเสียชีวิต ซ้ำร้ายทหารที่อยากฮุบไข่มุกไว้เอง ยังฆ่าคนในหมู่บ้านประมง ไห่ซื่อได้เข้าต่อสู้และได้รับการช่วยเหลือจากฟางจูที่ผ่านทางมาพอดี ทำให้นางรอดชีวิตและถูกฟางจูรับเลี้ยง ในฐานะบุตรชายและลูกศิษย์ เป็นคุณชายน้องฟางไห่ซื่อแห่งสำนักจี้เฟิง ซึ่งเป็นหน่วยองครักษ์ลับของฮ่องเต้สวีแห่งต้าเจิง แว่นแคว้นยังไม่สงบเพราะยังเหลือกากเดงของอองอีที่คอยลอบปลงพระชนฮ่องเต้สวีแห่งต้าเจิงอยู่เนืองๆ ทว่าฟางจูซึ่งเป็นหัวหน้าองครักษ์ลับก็ช่วยฮ่องเต้ไว้ได้ทุกครั้ง แถมเมื่อฮ่องเต้ถูกทำร้ายบาดแผลที่ควรจะอยู่บนร่างของฮ่องเต้กลับปรากฏขึ้นที่ร่างของเขาแทน ทำให้ฮ่องเต้ไม่ได้รับอันตรายใดๆ หลายปีต่อมาแคว้นจู้เหนียนต้องการส่งองค์ชายจี้ฉาง หรือองค์ชายสี่แห่งแคว้นต้าเจิงกับต้าเจิง พร้อมทั้งส่งองค์หญิงถีหลันแห่งจู้เหนียนให้แต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างแคว้น ทว่าฮ่องเต้สวีไม่ต้องการแต่งงาน ต้องการเพียงองค์ชายสี่น้องชายของพระองค์เท่านั้นจึงสั่งให้จังอิง หรือคุณชายใหญ่ซึ่งรับหน้าที่คุ้มกันขบวนสังหารองค์หญิงถีหลัน ทว่าจังอิงกับไห่ซื่อได้ช่วยองค์หญิงถีหลันไว้ สร้างความไม่พอใจให้กับฮ่องเต้เป็นอย่างมาก เพราะฮ่องเต้รักเพียงฮองเฮาที่ตายไป ไม่ต้องการแต่งงานกับใครอีก จึงสั่งโบยจังอิง และฟางจูที่ออกหน้ารับโทษแทน นั่นยิ่งสร้างความไม่พอใจให้กับไห่ซื่อเป็นอย่างมากจากที่นางแค้นฮ่องเต้สวี่ที่เป็นเหตุให้ครอบครัวนางต้องตาย ยังมาทำร้ายพี่ใหญ่และอาจารย์ของนางอีก ไห่ซื่อจึงบุกเข้าวังเพื่อสังหารฮ่องเต้ ทว่านางก็ทำไม่สำเร็จเพราะอาจารย์เข้าขัดขวางไว้ แต่นั่นกลับเป็นเหตุให้ฮ่องเต้พอใจในความบ้าบิ่นของนาง จึงให้นางรับราชการ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องติดตามต่อในไข่มุกเคียงบัลลังก์ ไข่มุกเคียงบัลลังก์ Novoland Pearl Eclipse สองพันยี่สิบเอ็ด ปริศนาเยอะแยะมากมาย ตั้งแต่ต้นเรื่องเลย ทั้งฮ่องเต้ต้องการไข่มุกไปทำไม หมู่บ้านนางเอกตกลงว่ารอด หรือว่าตายกันหมด ฮ่องเต้ที่อารมณ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนี่เป็นเพราะแค่ฮองเฮาที่รักตายไปแค่นั้นเหรอ แล้วเหตุที่พระเอกทำให้ฮองเฮาตายนี่มันยังไง ทำไมพระเอกต้องบาดเจ็บแทนฮ่องเต้ แล้วดูไปก็มีแต่คำถามเต็มไปหมด ทำให้ต้องตามติดตามดูไปเรื่อยๆ แล้วฉากบู๊ฉากต่อสู้ยังทำได้ดีมาก ใส่มาเยอะด้วยใครที่ชอบแนวบู๊แนวดราม่า เนื้อเรื่องจริงจังชิงไหวชิงพริบชิงอำนาจกันในราชสำนัก และระหว่างแคว้นจะต้องชอบเรื่องนี้ ซึ่งเรื่องนี้ยัง production ดีงามเพลงประกอบ ก็เพราะทำให้อินตามอิวอารมณ์ได้มากๆเลย แล้วเรื่องนี้สวีไคเฉิงที่รับบทเป็นฮ่องเต้แสดงได้ดีมาก ดูไปก็ตั้งคำถามไปว่าฮ่องเต้เป็นอะไรอาการมันเป็นยังไง ถึงได้โมโหร้ายขนาดนี้ ในด้าน production อย่างที่บอกว่า production ดีงามยิ่งใหญ่อลังการสมการรอคอยเลย ใช้คนแสดงเยอะมากจำนวนทหารนี่เทียบกับหนังฟอร์มยักษ์ได้เลย แม้ว่าจะมี ซี จี ลอยไปบ้างบางฉาก แต่ก็ไม่ได้ทำให้เนื้อเรื่องเสียอะไร เพราะการแสดงของนักแสดงคือกินขาดมาก ทำให้มองข้าม ซี จี ที่เป็นส่วนเสริมทำให้ฉากสวยไปเลย ในด้านเคมีพระนาง เป็นซีรีส์แนวดราม่าเคมีพระนางที่ได้รับก็มักจะมาในรูปแบบของความปวดตับมากกว่าความฟิน แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีฉากฟินๆ ในซีรีส์ก็ใส่โมเมนต์ฟินๆ มาให้เราเหมือนกันอย่างเช่นพระเอกแอบหวงนางเอกแบบไม่รู้ตัว ตอนเห็นนางเอกสนิทกับพี่ใหญ่ของนาง หรือตอนโดนลอบทำร้ายพระนาง ก็ยังมีโมเมนต์ให้สวีทกันได้ ซึ่งมันดี มันหนุบหนิบในใจ แม้ว่าอาจารย์จะชอบพูดทำร้ายจิตใจนางเอก แต่ความห่วงใยที่อาจารย์มีให้มันก็ฉายชัดในแววตาของอาจารย์ ซึ่งเฉินเหว่ยถิงและหยางมี่แสดงได้ดีมาก ดูไปก็ฟินแบบเจ็บๆ ทำให้รู้สึกว่าอาจารย์อย่าทำร้ายจิตใจน้องแล้วเรื่องนี้ หยางมี่พากย์เสียงเองด้วย แม่ทุ่มสุดๆเลย พระนางของเรื่องอาจจะหน่วงในเรื่องความรัก แต่ก็มีให้เสพความรักในคู่รองอย่างคู่พี่ใหญ่จังอิงกับเจ้อหลิวได้ เป็นอีกคู่ที่มาผ่อนคลายอารมณ์ของเรื่อง ไม่ให้เครียดจนเกินไป เป็นคู่ที่น่ารักมากๆ ไข่มุกเคียงบัลลังก์เป็นอีกเรื่องที่ใครที่ชอบแนวดราม่าต้องห้ามพลาดเลย โปรดักชั่นยิ่งใหญ่นักแสดงมากฝีมือ มาชะอารมณ์กัน ให้ได้อินไปกับเรื่องราวที่เข้มข้น มากด้วยปริศนาให้ต้องตามลุ้นตามดูว่าเรื่องนี้จะจบลงแบบสวย